สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางเนาะแอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางของ งวดก่อนนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะ แนวทางเข้านะคะ42แอดมินเจาะไม่เข้านะคะ4มาวิ่ง ถ้าใครรูด4นะคะได้เฮแบบ6ตัวเลยนะคะแต่แอดมินรูด6นะคะ กับ1ดีนะไม่จับ1แอดมินไปจับ6เปลี่ยนใจทันนะคะเข้านะคะ64เนาะ บน64นะคะ บนล่างเลย64นะคะแบบนี้ก็มีนะคะแนวทางเนาะโอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี6 0 8 4 2 9นะคะ แอดมินชอบนะคะ0กับ6นะคะ0กับ8นะคะ มินชอบ0กับ8แต่แอดมินขอรูดไปที่0นะคะ00 01 02ปากกาไม่ค่อยออกนะจะหมดแล้วพี่น้อง03 04เขย่าก่อน 05 06 07 08 09นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น08 06 02 04อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น09นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรัก ปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะกดแชร์ให้ด้วยนะคะจะได้เป็นการเปิดการมองเห็นเนาะเวลาแอดมินลงแนวทางใหม่ๆนะคะก็จะได้มีสัญญาณนะคะ แล้วก็อย่าลืมจิ้มกระดิ่งหน้าบ้านให้ด้วยนะคะเนาะพี่น้องเวลาแอดมินลงแนวทางนะคะเขาจะได้ แจ้งเตือนให้เข้ามาเนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า